สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากพังงานะคะ ก็อย่างแรกนะจะมีเป็นซาลาเปานะคะสองชิ้นฮะเก๋านะสองชิ้น มาร์ชเมลโล่นะคะสามชิ้นค่ะ แล้วก็จะมีเป็นแบบ mini bun อิโมจินะ อันนี้สี่ชิ้นนะคะ กระต่ายมินินะ กระต่ายตัวกลมนะคะสองชิ้น หัวเห็ดค่ะ หัวเห็ดทั้งหมดสี่ชิ้นนะคะ แล้วก็จะมีเป็น choc ball อีกสามชิ้นด้วยนะ อันนี้เป็นของน้องจากตากนะคะ อย่างแรกนะคะจะมีเป็นโรซานิโอนะคะหนึ่งชิ้น กล้วยจัมโบ้นะคะหนึ่งแล้วก็จะเป็นแบบเต่าจัมโบ้นะคะ โดนัทคิตตี้ โดเรมอนนะคะสองชิ้นค่ะ แล้วก็จะมีเป็นแบบซาลาเปา medium นะคะ จัมโบ้ bun ขาว ปังปอนกุเดทามะนะคะ โดนัทมิกกี้เมาส์นะหนึ่งชิ้น แล้วก็มีเป็นแบบ medium bun เหลืองนะคะ กับหัวโดราเอมอนค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากอุตรดิตถ์นะคะ ก็จะมีเป็นแบบเค้กยูนิคอร์นคนไอติมนะคะหนึ่งปังปอนกุเดทามะนะคะ แล้วก็จะเป็นโรซานิโอนะคะกล้วยจัมโบ้โดเรมอนนะ จัมโบ้ bun อิโมจินะคะซาลาเปา แล้วก็จะมีเป็น mini bun อิโมจิกับหัวเห็ดมินิค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากขอนแก่นนะคะ จะมีเป็นจัมโบ้ bun อิโมจินะคะหนึ่งแล้วก็แกะขนปุยนะคะ สีชมพูนะ โดเรมอนนะคะหนึ่งชิ้น เฟรนช์ฟรายนะคะหนึ่งแล้วก็จะเป็นตัวฮีโร่นะคะ mini bun อิโมจินะสองชิ้นค่ะ มาร์ชเมลโล่สองชิ้น กระต่ายนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบบหัวเห็ดนะ ฮะเก๋านะคะสองแล้วก็ซาลาเปาอีกสองชิ้นด้วยค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากระยองนะคะ ก็เดี๋ยวอันนี้จะจะใส่กล่องให้นะคะ อย่างแรกนะจะมีเป็นแบบแพนเค้กลีลาคุมะนะคะ แล้วก็จะมีเป็นโรซานิโอนะคะ แบบต่างๆนะคะ นี่แล้วก็มีเป็นโดนัทคิตตี้ ปังปอนกุเดทามะนะคะ แล้วมีแล้วก็จะมีเป็นแบบแพนด้านะคะ แครอทนะ แล้วตรงนี้นะคะจะเป็นหอยนะคะ สีใสรุ้งนะ ทั้งหมดห้าชิ้นนะคะ ก็เดี๋ยวอันนี้จะจะใส่กล่องให้ค่ะ ก็ขอบคุณน้องทั้งห้าคนมากๆเลยนะคะ